สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา cast เกม Agar อ่า ไอ โอ ใช่ปะไม่รู้สิ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง โอเคค่ะ ก็ใกล้จะโหลดเสร็จแล้ว ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้นะ ก็ เอ่อ เราก็ลองเล่นไปแล้วนะคะ ก็ เอ่อ คือสนุกมากๆเลย แต่ว่า เล่นมาถึงครึ่งก็โดนจิ้งจก จิ้งจกกินตลอดเลย กิ้งก่า กิ้งก่า ไม่ใช่จิ้งจก นะคะ เราก็จะตั้งชื่อตรงใต้ โอเค กดเล่นไปแล้ว ห้องตาย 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 ไม่ ห้องแก็บตาย เฮ้ย พอเริ่มมาก็ เอาอีกแล้วอ่ะ โอเค จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ เอ่ม นั้น eating กินเธอ ดีกว่า ฮ่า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  eating เฮ้ย อืม eating eating you โอเค โอเค บาย เล่นกันเลย โหช อ้าว ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ โดนกินอีกแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะเล่น รู้รู้เหี้ยแม่ง เอามา เอามา มันอาจจะค้างนิดหนึ่งนะ ก็ตื่นเต้นอะ ดูออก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 เขี้ยวแป้งอีครับค่ะ เราจะต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วค่อยๆเล่น ลุบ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 ต้องหนีจากที่นี่ให้ได้อ๋อ ตรงนี้มันมี อะไรด้วยล่ะ เอ้ยอีบ้าฉลาม ไป ใจเย็นๆใจเย็นๆพ่อหนุ่ม ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยสบายนะ ไม่สบายตลอดละ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็หาย อืมมันจะสนุกแบบนี้แล้วมันจะเสียวโดนกินเนี่ย เกือบโดนแล้วใช่ละ รีบออกเลย เร็ว โอ้ยชออ๋อไม่โดนจ้า ไม่ได้แอ้มฉันหรอกจ้า โอ้ไม่ได้แอ้มฉันหรอก เคลียร์พ้องตาย โอเค เดี๋ยว ดูก่อนแป๊บนึง อีกสักสองสามครั้งนะ ได้โปรดเถอะ ดาวแห่งดาราจักร อย่ากินฉันเลย ไอ โอเคใหม่ โอเค สกอร์ สกอร์ แล้ว สกอร์ แล้ว สกอร์ แล้ว ได้สิบ หก สิบแปด อุ้ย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  อุ้ย กระดึบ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  กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบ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  โอเคโอเคโอเค โอเค ไม่ได้แอ้มฉันหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ออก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  ได้ยี่สิบเจ็ดคะแนนแล้วเราต้องรักษาคะแนนไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีจัมโบ้อีจัมโบ้อย่าวิ่งกับฉัน คนละใหญ่ที่แล้ว เราโดนเราได้กินแมลงวันหรือว่าแมงมุมอะไรสักอย่างนี่แหละ เราได้กินมันแล้วโอ้ my god โอเคเราจะไปเรื่อยๆนะ เอออย่ากินฉันเลยเธอไม่ได้แอ้มฉันหรอก ลา อุ้ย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 ออกออกออกเร็ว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  เหมือนแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วว่า จะแบบไปไหนมาไหนได้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเก้าแล้ว ไม่ได้แอ้มฉันหรอกอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 อย่ากินฉันเลย อย่ากินฉันเลยฉันขอร้อง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว โอเคสวัสดี สวัสดีวันวาเลนไทน์ด้วย ก็ เอ่อ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย